สำหรับพระสมเด็จที่นำให้ชมและศึกษาร่วมกันองค์นี้เป็นพระสมเด็จ กรุใหม่บางขุนพรหมนะครับ เป็น พิมพ์เกศบัวตูม ลักษณะของพิมพ์เกศบัวตูมก็มีหลายแม่พิมพ์หลายรูปแบบนะครับ องค์นี้ก็เป็นอีกแม่พิมพ์หนึ่งของ พระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ จุดสำคัญที่เราต้องดูก็คือตรงใต้ตักจะมี เส้นรองใต้ตัก แล้วก็ตรงใต้ฐานบัว ก็จะมีเส้นรองใต้ฐานบัวนะครับ ลักษณะพิมพ์ทรงองค์นี้เป็น ลักษณะของพิมพ์ จากหลวงสิทธิการนะครับ เพราะว่า ลักษณะ พิมพ์ทรงจะเป็นเอกลักษณ์ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่เรามองเห็นก็ชัดเจนนะครับ โดยเฉพาะพื้นผิว ซึ่งเป็นผิวหางกระเบน ตลอดจนเส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ เส้นของแขนหน้าอกใบหน้า และฐานต่างๆก็มีการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพปรากฏให้เราเห็นตลอดจนตามขอบตามมุมนะครับ ก็มีลักษณะของปูนงอกขึ้นมา ก็ถือว่า โอเคนะฮะถือว่าเป็นพระที่มีเอกลักษณ์ของ บางขุนพรหมชัดเจนนะครับ ส่วนด้านหลังนะฮะ การที่ถูกปั๊มตาวัด ตรงด้านหลังก็ถือว่าเป็นพระกรุใหม่บางขุนพรหม ซึ่ง ออกจากเจดีย์อย่างเป็นทางการ ในปีพ.ศ. 2500 นะครับ โดยพลเอกประภาสจารุเสถียร ยศในขณะนั้นเป็นประธานฝ่ายฆราวาส เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก ก็ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัดนะครับมีเว้ามีโค้ง จุดนี้เป็นจุดที่เราต้องมาสังเกตนะฮะ ถ้าองค์ไหนเส้นสายเรียบตึง ก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าไม่น่าจะใช่พระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมหรือไม่น่าจะใช่พระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค มาดูด้านข้างกันครับ ตามขอบก็มีรอยปีรอยแยกมี ขี้กรุลงไปเกาะจับติดนะครับ ด้านใน ก็เห็นองค์พระนะฮะ โดยเฉพาะตามฐานจะเห็นเส้นสายต่างๆ ชัดเจนงดงามนะครับ พื้นผิวเป็นผิวหางกระเบนซึ่งเห็นได้ชัดนะฮะตามขอบก็มีลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมา อันเป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆังนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นพระที่ เส้นสายสมบูรณ์นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นฐานต่างๆ ตรงหน้าตักตรงวงแขนนะฮะ ใบหน้าหูก็ยังเห็นชัดเจน เส้นซุ้มก็ไม่มีลักษณะที่ขาดนะครับ ก็ถือว่า มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูงแต่เส้นสายก็ยังสวยสดงดงามนะครับ ด้านหลังนะฮะ น้ำหมึกเป็นลักษณะสีแดงม่วงนะครับ ตาวัดก็ปั๊มได้เรียบร้อยดีนะฮะแสดงว่าตอนขณะปั๊ม เนื้อพระมีความแห้งนะครับ มาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะครับ เริ่มจากใบหน้านะฮะสังเกตดูเนื้อนะฮะ มีความสูงความต่ำมีรอยแตก ที่มีที่กรุฝังติดก็คือพื้นที่ส่วนที่ต่ำนะครับ ในส่วนที่ลาดเอียงก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เช่นซุ้มด้านบนนะฮะก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ พระเกศยาวไปจรดซุ้มนะครับ ที่กุก็เกาะจับติดพองามนะครับ หน้าอกก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเช่นเดียวกัน ไม่ว่าเราจะดูจุดไหนของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม เราก็จะเห็นเนื้อที่มีลักษณะแบบนี้นะครับโดยเฉพาะส่วนที่ นูนสูงเช่น หน้าอก ใบหน้าเส้นแขนเส้นฐานนะครับ วงแขนนะฮะก็บ่งบอกของความเป็นธรรมชาติ ในการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ เนื้อบริเวณหน้าท้องก็มีการเซ็ตตัวชัดเจน ภาพนี้เป็นหัวเข่าด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้เป็นรอยแตกบริเวณพื้นผิว สังเกตดูผิวนะ เนื้อเป็นตะปุ่มตะป่ำทั่วทั้งองค์ ภาพนี้เป็นหัวเข่าด้านขวานะครับ ข้างล่างนี้เป็นเส้นรองใต้ตักนะครับ ภาพนี้เป็นฐานบัวนะฮะ ตรงนี้เป็นเส้นรอง ภาพนี้ก็เป็นลักษณะของหัวฐานบัวนะครับ เจอเนื้อแบบนี้ก็ต้องเก็บนะฮะเพราะว่า เป็นลักษณะของพระที่อยู่ในกรุ บางขุนพรหมนะครับ ภาพนี้เป็นลักษณะของฐานสิงห์นะฮะด้านบนก็เป็นเส้นใต้ฐานบัวนะครับ อาจจะมองลำบากนะฮะเพราะว่าพระมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมาก แต่ถ้าเราเห็นบ่อยๆก็จะ พิจารณาได้ว่าอะไรคือตรงไหนนะครับ อันนี้ก็เป็น ฐานสิงห์ ด้านซ้ายนะครับตรงนี้เป็นเส้นรองใต้ฐานบัว ภาพนี้เป็น ฐานล่างสุดหัวฐานด้านซ้ายนะครับ ภาพนี้เป็นฐานล่างสุดหัวฐานด้านขวา บริเวณพื้นผิวนะฮะก็มีรอยแตก ซึ่งเป็นลักษณะของธรรมชาติวิทยานะครับ ในรอยแตกก็มีขี้กรุลงไปเกาะจับติด บริเวณพื้นผิวตรงนี้ก็เป็นลักษณะของผิวหางกระเบนนะครับ เส้นซุ้มก็มีการเซตตัว ภาพนี้เป็นด้านบนฝั่งซ้ายนะฮะถ่ายให้เห็นถึง ผิวพระบริเวณด้านนอกเส้นซุ้มนะครับ จะเห็นว่ามีลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมาเป็นเม็ดเป็นเม็ด ภาพนี้เป็นฝั่งซ้ายเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นลักษณะของเส้นซุ้ม ตรงนี้เป็นแขน ซ้ายตรงนี้เป็น พื้นผิวบริเวณ พื้นคูหา ฝั่งนี้เป็นฝั่งขวานะฮะเส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพอย่างชัดเจน บริเวณพื้นผิวก็เป็นผิวหางกระเบน ภาพนี้เป็นด้านหลังนะฮะถ่ายเห็นถึงการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพตามขอบนะครับ พระสมเด็จแท้ๆและก็มีอายุเก่าถึงยุค และก็อยู่ในสภาพแวดล้อมแบบเจดีย์บางขุนพรหมนะครับตามขอบตามมุมก็จะมีลักษณะการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแบบนี้นะครับ อันนี้เป็น ตาวัดใหม่อมตรสนะครับ สีของน้ำหมึกตะกี้เราดูว่าเป็นสีแดงนะครับอันนี้ก็ยังเห็นเป็นสีแดงอยู่นะครับแล้วก็ที่มันเป็นสีคล้ำๆก็เพราะว่ากดทับ ขี้กรุนะครับ ภาพนี้เป็นลักษณะของปูนที่งอกมาเป็นเม็ดเป็นเม็ดนะฮะเป็นผิวหางกระเบน ภาพนี้ก็เช่นเดียวกันนะปูนงอกขึ้นมาทับน้ำหมึกนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของก้อนมวลสารนะฮะ พระองค์นี้ดูลักษณะของผิวพรรณนะฮะก็เป็นพระสมเด็จวัดระฆังที่ถูกนำมาฝากกรุบางขุนพรหม อย่างชัดเจนนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของผิวที่เป็นผิวหางกระเบนนะครับ แล้วก็ปูนงอกขึ้นมาทับน้ำหมึก ตอนนี้เรามาดูองค์พระ ด้วยกล้องกำลังขยายสูงไปพร้อมๆกันนะครับ เริ่มจากใบหน้าหรือพระพักตร์นะครับ เราจะเห็นว่าพระกันข้างนี้เห็นชัดนะฮะส่วนข้างนี้ ข้างขวานี่ค่อนข้างจะเลือนนะครับ ก็เนื่องจาก เนื้อพระมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูง หน้าอกก็เป็นจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ สูงเช่นเดียวกันนะครับ เนื้อพระด้านในเป็นสีขาวนะฮะสังเกตดูตรงซอกแขนนะครับ บริเวณวงแขนหน้าท้อง เนื้อก็เป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับ พระพิมพ์เกศบัวตูมจะเป็นการ นั่งขัดสมาธิเพชรนะครับ ไม่มีเส้นชายจีวร เส้นชายจีวรจะมีเฉพาะพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เท่านั้นนะครับ อันนี้เราจะถ่ายเห็นถึงฐานบัวแล้วก็ เส้นรอง ใต้ตักนะครับ อันนี้เป็นเส้นรองใต้ตักตรงนี้เป็นฐานบัวนะครับ ไม่ว่าเราจะดูตรงไหนเนื้อก็เป็นตะปุ่มตะป่ำมีสูงมีต่ำนะครับ ซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเกิดจากการ เซตตัวนะครับ ข้างล่างนี้เป็นฐานสิงห์นะฮะ แล้วก็ เส้นรองใต้ฐานวัว การดูพระ โดยเฉพาะพระสมเด็จบางขุนพรหมนะฮะ เราจะไม่สามารถชี้ตำหนิ หรือเส้นสายต่างๆได้นะครับ เพราะว่าพระแต่ละองค์ จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นการพิจารณาศึกษา ก็ต้องอาศัย การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพและความเก่า ประเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันครับแล้วก็หยดน้ำยาเช็ค อายุแคนไซต์ ภาพนี้เป็นภาพด้านบนด้านหลังนะฮะ ตามขอบตามมุมจะมีการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพปรากฏให้เราเห็น นะครับ ที่กูก็ลงเกาะจับติดพอสมควรนะฮะ ซึ่งมันเป็นธรรมชาติของพระสมเด็จที่อยู่ในกรุบางขุนพรหม น้ำหมึกเรามองลักษณะแบบนี้ ที่เป็นสีค้ำๆก็แสดงว่ากดทับขี้กรุนะครับ เส้นสายต่างๆก็คมชัดงดงามนะครับ บริเวณส่วนนี้ก็มีลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมาทับน้ำหมึก เป็นพระสมเด็จ วัดระฆังที่ถูกนำมาฝากกรุบางขุนพรหมนะครับ เราจะเห็นว่ามีมวลสารเป็นเศษพระสมเด็จเก่านะครับ ที่เราเห็นนี้ก็มีหลายก้อนนะฮะ อันนี้ก็ใช่นะครับ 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 ตรงนี้ก็ใช่นะครับ พระสมเด็จที่ถูกนำมาฝากกรุ ฝากเจดีย์บางขุนพรหมก็เพราะว่า จะให้ครบจำนวน 84,000 องค์ แล้วก็ให้ทันฤกษ์มงคล ในการบวงสรวงเจดีย์นะครับ พระสมเด็จ ที่ถูกนำมาฝากกรุบางขุนพรหมนี้ เป็นพระสมเด็จ ที่ถูกปลุกเสก2 ครั้ง ดังนั้น พระพุทธคุณก็ย่อมโดดเด่นนะครับ เรากำลังขึ้นไปหามุมที่เราจะหยดน้ำยานะครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบนี้เป็นจุดที่เราต้องมาสังเกตดูนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมานะครับ ประเดี๋ยวจะหยดน้ำยาตำแหน่งนี้นะครับ เพราะเป็นพื้นที่ที่มี ขี้ฝุ่นจับน้อยขี้กรุจับน้อยนะครับ ถ้าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค แล้วก็มีส่วนผสมหลักในเนื้อพระ เป็นปูนเปลือกหอย น้ำยาก็จะเกาะเป็นเม็ดบนองค์พระแล้วก็จะมีฟองอากาศขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นพระใหม่ พระที่ทำด้วยเรซินพระที่ทำด้วยปูนปลาสเตอร์ น้ำยาก็จะกระจายหายไปนะครับ ตอนนี้เราถึง ตำแหน่งที่เราหยดน้ำยาแล้วครับ น้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดบนองค์พระอย่างงดงามนะครับ ฟองอากาศก็ขึ้นมาเป็นเม็ดโตๆพอแสดงว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค และก็มีส่วนผสมหลักในเนื้อพระเป็นปูนเปลือกหอย ต่อไปแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็เช็ดน้ำยาออกนะครับ ตอนนี้เรามาดูด้านหน้ากันต่อนะฮะมาดูเส้นซุ้ม แล้วก็พื้นผิวนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้เป็นลักษณะของรอยแตกซึ่งเกิดจากธรรมชาตินะครับ ผิวหางกระเบนเนื้อจะงอกเป็นเม็ดๆนะครับ ขี้กุก็สารพัดชนิดที่ลงไปเกาะจับติดนะฮะ ขี้ฝุ่นขี้ดินขี้ทรายขี้ผงเศษไม้ใบหญ้าต่างๆนะครับ อันนี้เป็นก้อนของผลึกแคลไซต์นะฮะ หัวใจสำคัญในการศึกษาสะสมก็คือความเก่า และก็ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ ถ้าเราเจอเนื้อหาที่ ไม่มีรอยยับรอยย่นไม่มีสูงไม่มีต่ำ ก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าไม่น่าจะใช่พระสมเด็จ ที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม พระสมเด็จบางขุนพรหมนะฮะเป็นพระสมเด็จที่ ดูง่ายนะครับ ถ้าเราเห็นบ่อยๆมันก็จะ จำลักษณะการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพต่างๆได้นะครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็จะมีหลายแบบนะฮะ ก็แล้วแต่พระองค์นั้นออกจากเจดีย์ในพ.ศ. 2500 แล้วก็จะไปอยู่ที่ไหนนะครับ ถ้าไปอยู่ ในมือคนเลยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพน้อยกว่าไปอยู่ในกรุอีกครั้งหนึ่งนะครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จ พิมพ์เกศบัวตูมนะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังที่ถูกนำมาฝากกรุไว้ ถือว่ามีพระพุทธคุณ ที่โดดเด่นนะครับ ใครได้บูชาก็จะประสบความเจริญรุ่งเรือง ทั้งการเงินและก็หน้าที่การงานนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ